อ่ะวันนี้เราจะคุยต่อจากคลิปที่แล้ว เรื่องของ Porsche Design Backdate นะครับ เนี่ย Abram A Abre Abre Ebru <laughs> อ่านไม่ออกไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่แม่งเฟี้ยวมากเลย นี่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 ไง โอ้โห โอ้โห สวยนะ อันเนี้ย ภายในเขาแม่งสวยกิ๊บเลยอ่ะ ผมอาจจะอยากได้คันเนี้ย นะถ้ามีโอกาสนะ นี่นี่นี่อย่างเงี้ยโอ้โหสวยไหม สวยสวยผมว่าสวยมาก
ล้อนี่
เท่อะ ก็คิดว่าเนี่ยแหละจะเป็น step แรกของการเข้าไปสู่ Heavy Modify Backdate Porsche คือผมได้มีการไปปรึกษากับพี่โต้งสลันนะครับ PSC Motorsport ถ้าผมอยากทำแบบรถแบบเนี้ยใช้โน้ตฮาวของพี่เขาพี่โต้งเนี่ยแกมีบริษัททำคาร์บอนที่แบบโอ้โหแม่งมาตรฐานแบบ Aircraft คือแม่งทำเครื่องบินเลยอ่ะผมก็เคยไปปรึกษาเขาว่าถ้าผมจะทำ Porsche อย่างนี้เองอ่ะหนึ่งคันคันแรกอ่ะมันจะใช้ทุนเมืองไทยในเมืองไทยนะเขาว่าก็มีเกือบ10 ล้านเพราะว่ามันต้องปั้นขึ้นมาใหม่หมดใช่ป่ะแต่เตาอบของพี่โต้งนะอบรถได้ทั้งคันคือชิ้นที่มันใหญ่แล้วมันยากเนี่ยมันคือชิ้นนี้เท้าความให้ฟังก็คือผมมีไปคุยกับพี่โต้งสลันนะครับ PSC Motorsport นะพี่ชายของคุณกี้เวอร์เช่เขาก็เป็นคนที่รัก Motorsport อยู่แล้วว่าทำรถไอ้นี่ออกมา HTO อ่ะคันที่เป็น Huracan ทำชุดแต่งออกมาก่อน STO จะออกมาอีกนะครับเอารถแข่งของเขาที่เขาใช้จริงๆอ่ะเอามาทำออกมาเป็น body kit สำหรับรถบ้านใช่ไหมครับคือต้องบอกว่าโรงงานที่ไทยนะนี่อยู่ที่ไทยเลยนะแม่งไปไกลแบบระดับโลกละแต่ว่าอาจจะยังขาดในเรื่องของดีไซน์ไอเดียใช่ไหมแต่การผลิตเนี่ยคือได้ละเริ่มไปไกลละแล้วก็จริงๆก็เห็นงานดีไซน์ของที่แกทำให้คนอื่นหลายเจ้าแล้วคือแบบโหงานแม่งดีมากอะเราบอกตรงว่าตอนนี้เขารับงานเป็น OEM ให้แบรนด์แบบแบรนด์ดังเลยอะไม่รู้มันพูดได้หรือเปล่าจริงๆแต่คือเป็นแบรนด์แบบ ได้ยินแล้วทุกคนแม่งแบบเฮ้ยทำในเมืองไทยเหรอวะอย่างนี้เลยอะชื่อดังเลยอะตัว B นำหน้าตัว B นำหน้า แต่งเบนซ์ตัว B นำหน้า ไม่ใช่อ่ะแล้วทีนี้ผมก็เลยไปคุยว่าถ้าเกิดเราจะอยากจะสร้าง full function spec ของ 964 ขึ้นมาใช่ไหมคือชิ้นที่มันยากเนี่ยคือมันคือชิ้นนี้ คืออ่ะพาไปดูรถคันนู้นจะได้เข้าใจง่ายๆคือเรื่องนี้ยาวหน่อยเล่ากันนานนิดนึงนะก็คือคำว่ารถ remaster ก็คือเอารถทำเนี่ยคือใกล้เคียงกับเก่านี่แหละแต่ว่าทำยังไงให้มันออกมาแบบใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วก็เหมือนในปีนี้ได้เหมือนรถใหม่ใช่ไหมเนี่ยแหละคือคันที่เป็นโปรเจกต์ backdate นะ ก็คืออาจจะเก็บโครงไว้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นอะไรคือเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนเป็นวัสดุที่เบาลงอาจจะใช้คาร์บอนไฟเบอร์หรืออาจจะใช้ไม่มีอย่างอื่นนะน่าจะคาร์บอนไฟเบอร์อย่างเดียวหรือคาร์บอน Kevlar ใช่ไหมชิ้นที่มันยากสำหรับรถที่เป็นไม่เปิดประทุนมันคือชิ้นนี้ ชิ้นนี้ แล้วมันจะลามมาถึงเสานี้นึกออกป่ะเดี๋ยวผมพาคุณไปดูว่ามันคือชิ้นนี้ ชิ้นนี้มันจะใหญ่ที่สุด ฝรั่งเขาเรียกว่า rear quarter panel นะฮะคนไทยเรียกว่าสะโพกสะโพกแต่ว่ามันก็เหมือนมันก็เสมือนสะโพกก็คือตรงเนี้ยเห็นไหมคุณดูนะเส้นจากนี้ทั้งหมดเนี่ยลามไปถึงนี่ แม่งคือชิ้นเดียวกันถึงนี่เลยนะเว้ย มันถึงนี่เลยไงแล้วถึงนี่ใช่ป่ะ ชิ้นเนี้ยคุณก็ต้องมีตู้อบที่แม่งใหญ่เท่ารถอ่ะคือรถมันต้องขับเข้าไปได้ทั้งคันอ่ะซึ่งมีอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหมทีนี้การทำคันแรกมันก็แน่นอนมันยากสุดถูกป่ะคุณทำออกมาปุ๊บปุ๊บมันใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยผมก็เลยเคยคุยแล้วว่าจะมีต้นแบบคันแรกเนี่ยน่าจะราคาเป็น 10 ล้านกว่าจะเสร็จออกมาได้แบบคุณภาพแบบนั้นนะทีนี้พอมันเป็น 10 ล้านถามว่าเมืองไทยมันก็ต้องไปขายเมืองนอกอะ ถูกไหมคนไทยคงไม่ได้แบบโอ้โหรถทำเองที่ไทยอยากซื้อราคา 30 ล้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะก็ยังอยู่ในโปรเจกต์อันนี้คืออยากทำมากแต่ว่าพูดตรงๆเลยนะมันยังไม่มีเวลาเพราะว่ารถลูกค้าในอู่มันก็ต้องดูแลถูกไหมคือถ้าจะทำจริงๆผมอาจจะต้องอย่างนี้เลยนะเก็บสะสมเงินสักแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะพยุงในการเปิดอู่แบบที่ไม่ต้องรับลูกค้าสักประมาณ 6 เดือน แล้วเอา engineer ของเราอะไปลุมในการสร้างรถ ที่เป็นอย่างเงี้ยขึ้นมาใช่ป่ะแล้วมันก็ต้องเริ่มแบบซื้อเครื่องยนต์ซื้ออะไรอีกอะจริงๆผมซื้อเครื่องมาแล้ว GT3 ผมซื้อเครื่องมาล้านหนึ่งเกียร์แม่งลูกละล้านหนึ่งอีก2อันนี้2ล้านแล้วยังไม่ได้ body เลยใช่ป่ะแล้วก็ผมว่ามันจะต้องเผชิญกับความ fail ในหลายๆอย่างเช่นเอาขึ้นมาปุ๊บอ้าวชิปหายชนคานไปต่อไม่ได้ต้องตัด frame ทิ้งต้องขยายนู่นขยายนี่อะไรเงี้ยแล้วก็พอเป็นเรื่องแบบนี้มันก็ต้อง relate กับเจ้าอื่นๆหลายเจ้าหมายถึงว่าต้องไปใช้งานคนอื่นคือสมมุตินะเบาะผมก็ต้องไปจ้างคนนี้ทำภายในผมก็ต้องไปจ้างคนนี้มาขึ้นโมอะไรอย่างเงี้ยมันคง เป็นอะไรที่ใช้เวลาเยอะแล้วก็มันต้องใช้ความตั้งใจบวกกับเวลาแล้วก็เงินน่ะอันนี้คือหลักๆเลยซึ่งถ้าเราโถมไปทำตรงนั้นน่ะมันก็เหมือนอาจจะต้องหยุดรับลูกค้าที่เป็นแบบเรื่องของการแบบ modify รถซ่อมรถหรือกระทั่งแข่งรถทีนี้ ถ้าปีหน้าไม่ได้แข่งรถแล้วผมอาจจะอยากจะไปลุยในโปรเจกต์นี้ให้มากขึ้นนะครับก็ประกาศไว้ล่วงหน้าเลยแล้วกันว่าสำหรับใครที่สนใจนะครับคือปีนี้น้องปักน่าจะแชมป์แล้วนะใครอยากจะมาเป็นแชมป์ ปีหน้า seat เปิดอยู่นะครับหรือใครอยากจะซื้อรถผมขายอันนี้ผมขายจริงๆนะรถแข่งที่เราใช้ก็เป็นรถแชมป์อ่ะวิ่งได้อีก2ปีพูดงี้ดีกว่าก็ขายพร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างเลยแล้วก็ service ให้ด้วยถ้าต้องการหมายถึงว่าถ้าต้องการก็จะโอนถ่ายในเรื่องของ service ให้นะจะไปจ้างทีมอื่นดูแลอะไรก็ได้อันนี้ประกาศฝากไว้ด้วยนะครับเผื่อมีใครสนใจอยากจะเป็นนักขับหรือจะซื้อทีมไปเลยได้เหมือนกันหมดนะแบบมีสปอนเซอร์อะไรเข้ามาอยากจะยกซื้อทีมไปเลยก็จะให้เราทำต่อก็ได้หรือว่าคุณไม่มีนักแข่ง คุณอยากจะให้เราหาคนแข่งมาให้คุณเพื่อโปรโมทสินค้าของคุณก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับอ่ะกลับมาที่การบิวรถใช่ไหมคือวางแผนไว้งี้ มันต้องเริ่มจากรถเนี่ยมันต้อง strip down ก่อนคำว่า strip down คือรื้อจนเหลือแต่โครงโครงจริง ๆ เลย โครงเหมือนท่าเดียวกับ R34 อ่ะ ใช่ป่ะ เสร็จปุ๊บ แต่ว่ามันจะโครงลึกกว่านั้นอย่างที่ว่าคุณต้องเลาะตะเข็บพวกนี้ออกมาอีก พวกเนี้ยชิ้นเนี้ยมันไม่ใช่โครงรถ คือทุบปุ๊บบุบเลย ข้างในจะ มีโครงเหล็กอีกทีหนึ่งมันก็เป็นโป่งๆใช่ไหมอันเนี้ยคุณก็ต้องเลาะออกมานะ ซึ่งมันมีวิธีการเลาะหลายแบบ ตัดเลื่อยจี้เม็ดอาร์คหรืออะไรก็ได้ แต่ทีนี้เวลาแปะกลับเข้าไป ถ้ามันเป็นคาร์บอนเนี่ย คุณรู้ไหมว่ามันใช้อะไร ให้ผมให้คุณทายกาว เออ จริง ๆ มันอยู่ได้ด้วยกาวนะครับ คือตัวนี้มันไม่ได้มีอะไรที่ต้องแข็งแรงไง คือชนปุ๊บก็แตกออกมาได้ แต่ว่าตัวเฟรมเหล็กด้านในเนี่ยเป็นตัวแข็งแรง ทีนี้พอรื้อออกมาเสร็จปุ๊บ ผมว่ามันควรจะต้องเริ่มจากเครื่องยนต์ก่อน เอาเครื่องยนต์มาทำสายไฟเดิน wiring นู่นนี่นะให้รถมันวิ่งได้ก่อนใช่ไหมแล้วค่อยไป worry กับเรื่องช่วงล่างใช่ไหมผมว่าโปรเจกต์นี้นะเออฟังดูแม่ง 10 ล้านมันก็ไม่ได้แพงอะ่ะ แล้วถ้าไปซื้อได้ของเมืองนอกมาเลยที่มันจบมาแล้วใช่ป่ะ13 ล้าน 14 ล้านเนี่ยแล้วมันผ่อนได้ คือปีหนึ่งคุณก็ทยอยจ่ายเขาอะอาจจะเดือนละ 500,000เอออาจจะมีdown payment รอบแรกสัก4ล้านใช่ไหมก็ค่อยๆผ่อนไปอย่างเงี้ยผมว่าก็น่าดูถ้ามีโอกาสนะ ผมก็อยากจะคือถ้าทำคลิปที่อเมริกาเนี่ยผมบอกเลยแม่งรถวาไรตี้มันจะได้มันกว่านี้ เพราะว่าราคามันถูกใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆเมืองไทยคนเล่นรถก็สู้ได้แหละ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่รถเราไงนึกออกไหมแต่ถ้าเราไปเมืองนอกเราผมพูดง่ายๆว่าถ้าเกี่ยวเรื่องรถเราก็คูณได้ 3 เท่าอ่ะอยู่นี่เราพอมีปัญญาผ่อนรถคันละ10กว่าล้าน อยู่นู่นเราก็ผ่อนรถได้แบบ 30-40 ล้านอ่ะถูกไหมฮะ
ถนนมันอัดได้
ถนนมันขับไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ที่นู่นแม่งขับรถซิ่งไม่ได้เลย ที่เมืองไทยก็ไม่ได้นะ คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ย ใครขับรถซิ่ง
ไม่มี
ไม่มีบ้าไม่แต่ที่นู่นไม่ได้ ที่นู่นแม่งหนักเลย
แต่คลิปแรกที่พี่เปิดตัวนี้ปากจู่เลยนะ
เอออันนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะคือก็ได้แค่แวบๆเออได้แค่แวบๆแล้วถ้าตำรวจแม่งมาเห็นคลิปนะ เรียบร้อย คือคุณแบบหลักฐานมัดตัวเองหมดอ่ะฝรั่งมันเลยต้องแบบเซ็นเซอร์ป้ายถนนนู่นนี่นะเขียนว่าตรงนี้ได้เป็นการถ่ายจากนอกเมืองอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเออก็ยากนะ ผมบอกเลยว่า แต่ว่า คงมีโอกาสได้ไปเห็นไงไปเห็นไปดูไปชม แล้วก็ผมอาจจะได้ลองขับ ในบางที่อะไรเงี้ย อย่างตอนเนี้ยคือเราอยากพาไปแบบขับรถที่มันแบบ แปลกไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอะนึกออกป่ะอย่างตอนนี้เราอินเรื่องพวกนี้ Remaster นึกออกไหม Remaster มันแบบมันสุดยอดเลยอะอ่ะเดี๋ยวผมเล่าเรื่อง Remaster เจ้าเด็ดๆเนี่ยตอนนี้นะ คือ Remaster เนี่ย Remaster Porsche ที่ผมสนใจตอนนี้ก็จะมี 3 เจ้านะครับ แต่ว่าเจ้าหนึ่งเนี่ยคือ Singer แตะไม่ได้ละ ราคานี่แบบโหแบบตอนนี้นะราคาเมืองนอกนะ 3.5 ล้านอย่างเงี้ย3.5 ล้านก็เท่าไหร่อ่ะวันนี้คูณ 36 เข้าไปก็โอ้โหอ้วกแตกนะ เป็น100 ล้านอ่ะ3 3 39 6 38 โอ้โห ก็นั่นน่ะ108ร้อยกว่าล้านอ่ะ ก็อันนี้คือแตะไม่ไหวแล้ว ซึ่งเป็นการเอา 964 คือคุณต้องมีรถ 964 ของตัวเอง แล้วก็คุณก็ส่งไปให้เขา แล้วเขาก็เริ่มทำแม่งใช้เวลา 2 ปี แต่ว่าไม่เคยขับ คือยังไม่เคยลองเลย แต่มีแต่คนบอกว่ามันเจ๋งมากนะ แต่คนน่ะพูดตรงๆอ่ะ เสียเงินไปเป็นร้อยล้านแล้วก็คงไม่กล้าออกมาพูดหรอกว่ามันห่วยเข้าใจปะ แต่ทีเนี้ย step ต่อมามันเป็น 993 ก็คือ Gunter Works ใช่ไหม Gunter Works เนี่ยก็มันพอดีมันมี Randy Post ที่เขามารีวิวเยอะ Randy Post ก็เป็นนักขับรถโอ้โหเป็นนักแข่งแบบตัวดังอะ่ะ แล้วเขาก็ทำรายการรีวิวรถของ Car and Driver ใช่ไหมเขาก็มารีวิวไอตัว Gunter เนี่ย Gunter นี่คือที่ผมไปคุยที่ลงรูปไว้ในเฟซอะไรเงี้ย ตัวนี้แหละเป็นตัวที่เราไปคุยแล้วราคามันแพง ที่เล่าให้ฟังอ่ะ คือราคาแพงแล้วมันเก็บเงินเลยใช่ไหมเราก็เหมือนแบบไม่ไหวไปจองปากเปล่า โดนเขาด่าปากเปล่ามาเหมือนกัน <laughs> ไอตัว Gunter Works เนี่ยเขาเปิดตัวมาด้วย 993 นะครับเป็น Carrera แล้วก็ช่วงล่างแบบอย่างดีใส่ล้อ Center Lock แบบ แล้วก็ที่เขาเด่นคือ body เขามันเป็นแบบคาร์บอนแบบเขาเรียก expose carbon คือเห็นคาร์บอนทั้งอันนะครับ คันนี้ที่ผมอินเพราะว่า เจ้าของอะเขาเป็นคนเกาหลี เป็นคนเกาหลีนะ แต่ว่าหมายถึงว่าเกิดอเมริกาแหละแต่เป็นคนเกาหลีแบบหน้าจีนเลยอะแต่ว่า คือแม่งทำรถแบบราคาแบบเป็นล้านเหรียญให้คนฝรั่งซื้อได้ ผมรู้สึกว่า แม่งเป็นแบบ Asian power นะ soft power อะสำหรับเราเราก็เลยแบบมีความคิดอยากจะทำบ้างนะครับ แล้วก็อยากจะอุดหนุนเขาด้วยถ้ามีโอกาสนะ แต่ว่าเงินมันไม่พอ ทีนี้เจ้าที่ 3 เจ้าที่ 3 เนี่ยก็คือที่เปิดให้ดูเมื่อกี้ ยังอ่านไม่ออกเลย Abrus Motor เจ้านี้ผมว่าเขาเป็นเจ้าใหม่ แล้วก็ ยังไม่ดังมากใช่ไหมเราก็ต้องรีบช่วงชิงโอกาสก่อน เพื่อที่จะได้ซื้อหาในราคาที่ก่อนที่เขาจะดัง เพราะว่าตอนแรกๆอ่ะ ทั้ง Gunter ทั้ง Singer ออกมาใหม่ๆอ่ะ ก็ไม่ได้แพงขนาดนี้ จริงๆผมจำได้เลย Singer อ่ะ800,000เองเพราะว่ามีรุ่นพี่คนไทยคนหนึ่งเคยให้ติดต่อไปให้ว่าจะเอารถไปทำเว้ยอันนี้คือคนไทยจะเอาไปทำนะแต่ว่า คือตอนนั้นน่ะมันให้วางเงินจองเลย2 ล้าน2 ล้านบาทนะ แล้วก็รอคิวหนึ่งเท่าไหร่1 ปีครึ่งอ่ะ1 ปี 6 เดือน พอ1 ปี 6 เดือนเสร็จปุ๊บก็เลยไม่เอาเขาเปลี่ยนใจก็เลยรู้ว่าจริงๆอ่ะค่าใช้จ่ายทั้งหมดตอนนั้นน่ะมันไม่ถึงล้าน ก็จะคล้ายๆกับไอเนี่ย Abru Motor เนี่ยนะครับถ้ามีโอกาสนะสองอย่างเลยคือ1อยากซื้อ2อยากทำถ้าทำได้ก็อยากจะแบบส่งให้มันไปถึงแบบระดับโลกขายได้แล้วก็สร้างชื่อเสียง แบบให้แบบ Thailand หน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าคือผมยังมีความอยากทำอะไรที่มันแบบเป็นไทยแล้วไประดับโลกอยู่นะครับปัจจุบันเนี้ยอย่างประเทศฟิลิปปินส์น่ะคุณเชื่อไหมว่าแม่งประกอบไอ้รถ FJ Cruiser แบบเก่าๆอ่ะแล้วก็ทำเป็นโรงงานแบบคนไม่รู้เลยนะว่าคือเป็นที่ฟิลิปปินส์นะคือเป็นโรงแบบขาวพื้นขาวแบบดูแบบเหมือนอยู่อเมริกาเลยแต่จริงๆ made in ฟิลิปปินส์เว้ยฟิลิปปินส์นี่ แม่งไม่มีรถเป็นของตัวเองนะ คือไทยนี่ยังมีบริษัทรถประกอบรถไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ ทำได้ขายได้ เพราะว่าเขารู้วิธีการทำมีโน้ตฮาวมีวิธีการ present ที่ดี แล้วก็มีการรับประกันคุณภาพเขาที่ดีอันนี้ผมก็เรียงเป็นอะไรที่อย่าง FJ Cruiser เนี่ยพวกเราอาจจะ ต้องเรียกว่าชาวรถซิ่งอาจจะไม่ได้ชอบ แต่แม่งแพงมากนะ คุณรู้ป่ะไอ้รถ FJ Cruiser ที่บริษัทผมบอกแม่งขาย10 ล้านนะเว้ย ราคาคือ 3-4 แสนเหรียญ US นะ คือก็เลยแบบเป็นความฝันไว้ว่าอยากจะทำนะครับ ใครอยากสนับสนุนผม อยากจะร่วมโปรเจกต์นี้ ด้วยก็ได้นะ แบบติดต่อเข้ามาคุยกันหรือจะแบบโอนเงินมาช่วยสัก 3-4 พันอะไรอย่างงี้ก่อนตอนนี้ก็เอานะ <laughs> ได้ไหม 3-4 พัน
เปิดระบบสมาชิกไว้พี่
คนดูแบบอะไรของมึงวะนะครับ ก็หวังว่าวันหนึ่งจะได้เห็นกันนะครับ ก็ enjoy ภาพสวยๆ จากพวกนี้เอาให้ดูแล้วกันนะครับ3แบรนด์เนี้ยตอนนี้คือเป็นเทรนด์ที่ผมชอบที่สุดนะไม่ใช่แบบตอนนี้ไม่ใช่พวกแบบ Liberty Walk พวกอะไรอย่างงี้แล้วไม่ใช่แล้วตอนนี้เป็นเทรนด์แบบนี้ที่ชอบที่สุดครับวันนี้ก็เมาท์มอยคุยกันเรื่องนี้เนาะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ฉีกเลย
เอาเทสลาไปตีโป่ง
โอ้ เขาทำกันเยอะแล้วฉีกยังไง ไม่ฉีกเลย